พงศาวดารเรื่องไทยรบพม่า พระนิพนธ์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ภาคที่หนึ่ง การสงครามเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี สงครามครั้งที่เจ็ด คราวรบพระเจ้าเชียงใหม่ที่บ้านสระเกศ ปีระกาพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด สงครามครั้งนี้ ที่แท้เป็นเรื่องเบื้องต้นของสงครามครั้งที่แปดที่ต่อกันไป แต่เพราะรบพุ่งกันเป็นตอนหนึ่งต่างหาก แล้วหยุดกันไปเสียคราวหนึ่ง จึงนับได้ว่าเป็นสงครามคราวหนึ่งต่างหาก เริ่มเรื่องตั้งแต่พระยาพสิมกับพระเจ้าเชียงใหม่มาเสียทีไทย ต้องล่าทัพกลับไปเมื่อปีวอก พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด พระเจ้าหงสาวดีได้ทรงทราบ ก็ขัดเคืองพระเจ้าเชียงใหม่ ว่าเพราะพระเจ้าเชียงใหม่เฉื่อยช้าเสีย ยกลงมาไม่ทันกำหนด พระยาพสิมจึงเสียที จะมีรับสั่งให้พระยาอภัยคามินี กับซักแซกยอทาง และสมิงโยคราช เป็นข้าหลวง เข้ามากำกับกองทัพพระเจ้าเชียงใหม่ ซึ่งยับยั้งอยู่ณเมืองกำแพงเพชร ให้ลงมาทำการแก้ตัวใหม่ ยังไม่ให้กลับคืนไปบ้านเมือง พระเจ้าเชียงใหม่กลัวพระเจ้าหงสาวดี ก็ยกกองทัพกลับลงมาตั้งอยู่ที่เมืองนครสวรรค์ ในเดือนสี่ปีวอก พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นั้น ฝ่ายพระเจ้าหงสาวดี ทรงพระดำริว่า ที่คาดว่าไทยจะไม่สู้รบได้แข็งแรงอย่างแต่ก่อนนั้น ผิดไปเสียแล้ว จำจะต้องยกกองทัพใหญ่เข้ามาเหมือนเมื่อครั้งพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนอง จึงจะตีเอากรุงศรีอยุธยาได้ เวลานั้น ความทราบถึงกรุงหงสาวดีว่าไทยทิ้งหัวเมืองเหนือเสียหมด รวบรวมเอากำลังลงมาตั้งรักษาแต่กรุงศรีอยุธยาแห่งเดียว พระเจ้าหงสาวดีจึงดำรัสสั่งให้พระมหาอุปราชา คุมกองทัพ มีจำนวนพลห้าหมื่นเข้ามาตั้งอยู่ที่เมืองกำแพงเพชร แต่เดือนห้าปีระกา พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ให้ไพร่พลทำนาในท้องที่หัวเมืองเหนือ ตระเตรียมเสบียงอาหารไว้สำหรับกองทัพใหญ่ ซึ่งพระเจ้าหงสาวดีจะเสด็จยกมาเองในฤดูแล้ง ข้างปลายปีระกา ให้พระเจ้าเชียงใหม่ลงมาตั้งขัดตาทัพถึงหัวเมือง ต่อแขวงจังหวัดกรุง คอยรบกวนอย่าให้ไทยเป็นอันทำไร่ไถนาได้ในปีนั้น โดยประสงค์จะให้เสบียงอาหารข้างกรุงศรีอยุธยาเบาบาง เวลามาล้อมพระนคร จะได้เกิดอดอยากโดยเร็ว พระเจ้าเชียงใหม่จึงยกกองทัพบกทัพเรือ รวมจำนวนพลหนึ่งแสน ให้พระยาเชียงแสนเป็นนายทัพหน้า พระเจ้าเชียงใหม่คุมทัพหลวงลงมาจากเมืองนครสวรรค์ นายเชิงอัดกล่าวว่าในหนังสือพระราชพงศาวดารว่าจำนวนพลของพระเจ้าเชียงใหม่ หนึ่งแสนเห็นว่าจะมากเกินไป ฝ่ายข้างกรุงศรีอยุธยาเมื่อได้ข่าวว่ากองทัพเมืองเชียงใหม่ สมทบกับกองทัพเมืองหงสาวดี ยกลงมาทางด้านเหนือ แต่แรกสมเด็จพระนเรศวรทรงสำคัญว่า ข้าศึกหมายจะลงมาตีกรุงศรีอยุธยาในต้นปีระกานั้น ทรงพระราชดำริว่าข้าศึกยกมาพร้อมกันเป็นทัพใหญ่ รีพลมากนัก จะออกไปต่อตีกลางทางเห็นจะไม่ถนัด จึงให้ต้อนผู้คนเข้ามาไว้ในกรุง เตรียมการรักษาพระนครเป็นสามารถ พระเจ้าเชียงใหม่เห็นผู้คนตามหัวเมืองในมณฑลราชธานีเบาบาง ไม่มีผู้ใดต่อสู้ ก็ยกกองทัพล่วงเลยลงมาตั้งบ้านสระเกศในแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ อยู่ใต้บ้านชัยโยหน่อยหนึ่ง แล้วแต่งกองอาสาให้แยกย้ายกันไป เที่ยวไล่ขับจับกุมราษฎรตามแขวงจังหวัดกรุงเพื่อจะมิให้ทำไร่นาได้ เจ้าเมืองพะเยาคุมทัพม้ากองอาสา ล่วงเข้ามาเผาบ้านเรือนราษฎร จนถึงสะพานเผาข้าวในเขตกรุง สมเด็จพระนเรศวรได้ทรงทราบก็รีบเสด็จคุมกองทหารออกไปกับสมเด็จพระเอกาทศรถ เข้ารบพุ่งข้าศึกถึงตะลุมบอน เจ้าเมืองพะเยาตายในที่รบพวกไพร่พลที่เหลืออยู่ก็พากันแตกหนีไป ทำนองสมเด็จพระนเรศวรจะได้ทรงทราบความจากคำให้การของพวกเฉลยที่จับได้ในคราวนี้ว่าความคิดของข้าศึกจะทำสงครามเป็นการแรมปีดังกล่าวมา ทรงพระดำริเห็นว่า จะต้องตีกองทัพพระเจ้าเชียงใหม่ให้ถอยไปเสียจึงจะไม่เสียเปรียบข้าศึก จึงทูลความแก่สมเด็จพระราชบิดา ทรงเห็นชอบด้วยแล้ว ก็ให้จัดกองทัพบกทัพเรือมีจำนวนพลแปดหมื่น ให้ไปตั้งประชุมพล ที่ทุ่งลุมพลี ในเวลาเมื่อกำลังรวบรวมไพร่พลจัดกองทัพอยู่นั้น ได้ข่าวลงมาถึงสมเด็จพระนเรศวรว่า มีพวกกองอาสาเมืองเชียงใหม่ ยกลงมาเที่ยวไล่จับขับจับคนจนถึงบ้านป่าโมกอีกทางหนึ่ง พอได้ทรงทราบก็รีบเสด็จ โดยกระบวนเรือเร็วไปกับสมเด็จพระเอกาทศรถ และข้าราชการที่รักษาพระองค์ในทันใดนั้น พอเสด็จไปถึงตำบลป่าโมกน้อย ก็พบกองทัพสเรนันทสูซึ่งพระเจ้าเชียงใหม่ให้คุมพลห้าพัน ยกลงมาเที่ยวรังแกราษฎรทางเมืองวิเศษชัยชาญ จึงรับสั่งให้เทียบเรือเข้าข้างฝั่ง สมเด็จพระนเรศวรกับสมเด็จพระเอกาทศรถเสด็จขึ้นยกพลเข้าโจมตีทัพข้าศึกรบพุ่งกันเป็นสามารถ คราวนี้สมเด็จพระนเรศวรทรงยิงพระแสงปืนถูกในทัพเชียงใหม่ตายคนหนึ่ง ข้าศึกต้านทานไม่ได้ก็แตกหนีกลับขึ้นไปทางเหนือ พวกคนอาสาต่างแล่นไล่ติดตามขึ้นไป จนปะทะกองทัพพระยาเชียงแสนทัพหน้าของพระเจ้าเชียงใหม่ ซึ่งยกตามลงมาก็รบพุ่งกัน พวกกองอาสาน้อยกว่าต้านทานไม่ไหวต้องล่าถอย พวกเชียงใหม่ก็ไล่ติดตามลงมา สมเด็จพระนเรศวรได้ทรงทราบว่าข้าศึกไล่ประชิดกองอาสาลงมา เกรงจะกลับลงเรือไม่ทัน จึงให้เลื่อนเรือพระที่สั่งกับเรือที่มีอยู่ในกระบวนเสด็จ ขึ้นไปรายลำอยู่ข้างเหนือปากคลองป่าโมกน้อย พอข้าศึกไล่กองอาสามาถึงนั่น ก็ให้เอาปืนใหญ่น้อยระดมยิงข้าศึกขึ้นไปจากในเรือ ฝ่ายข้าศึกเห็นทัพเรือไทยขึ้นไปช่วยกันก็ละพวกอาสามารบพุ่งกับทัพเรือ ข้าศึกตั้งรายบนตลิ่งยิงปืนตอบโต้กับทัพเรือ สมเด็จพระนเรศวรกับสมเด็จพระเอกาทศรถต่างส่งพระแสงปืนนกสับ ยิงข้าศึกไปแต่เรือพระที่นั่ง กับด้วยพลทหารทั้งปวง และครั้งนั้นรบกันใกล้ๆผู้คนถูกปืนเจ็บป่วยล้มตายลงด้วยกันทั้งสองฝ่าย แต่สมเด็จพระนเรศวรกับสมเด็จพระเอกาทศรถ หาต้องอาวุธข้าศึกไม่ รบกันอยู่จนกองทัพบกซึ่งยกไปจากกรุงตามขึ้นไปถึงเข้าช่วยรบพุ่ง กองทัพพระยาเชียงแสนก็ถอยหนีกลับขึ้นไปข้างเหนือ สมเด็จพระนเรศวรจึงส่งให้รวบรวมกองทัพทั้งปวงตั้งอยู่ที่ตำบลป่าโมกนั้น ฝ่ายพระเจ้าเชียงใหม่ตั้งอยู่ที่บ้านสระเกศทราบว่าสมเด็จพระนเรศวร ยกกองทัพขึ้นไปตีกองสเรนันทสูแตกและรบพุ่งกองทัพพระยาเชียงแสนต้องถอยหนี คาดว่าสมเด็จพระนเรศวรคงจะยกกองทัพตามขึ้นไป จึงปรึกษาแม่ทัพในกองทั้งปวง เห็นพร้อมกันว่าควรจะยกกำลังเป็นกองทัพใหญ่ ชิงลงมาตีไทยซะก่อนอย่าให้ทันยกขึ้นไปบุกรุกจึงจะได้เปรียบในเชิงสงคราม พระเจ้าเชียงใหม่จึงได้จัดกองทัพให้พระยาเชียงแสนกับสเรนันทสูทำการแก้ตัวเป็นทัพหน้าคุมพลหมื่นห้ากองทัพหลวงของพระเจ้าเชียงใหม่มีจำนวนพลหกหมื่น กำหนดฤกษ์จะยกลงมาในเดือนห้าแรมสองค่ำปีระกาพุทธศักราช สองพันหนึ่ ร้อยยี่สิบแปด ขณะเมื่อพระเจ้าเชียงใหม่เตรียมทัพจะยกลงมานั้น กองทัพสมเด็จพระนเรศวรประชุมพร้อมกันอยู่ที่ป่าโมก ทรงพระดำริว่ากองทัพพระยาเชียงแสนเป็นแต่ถอยหนีไป มิได้แตกยับเยิน น่าจะไปหากำลังเพิ่มเติม ยกลงมาอีก แต่เหตุไฉนหายไปหลายวัน ไม่ยกลงมา ดีร้ายพระเจ้าเชียงใหม่จะคิดเป็นอุบายการศึกสักอย่างใดอย่างหนึ่ง จึงดำรัสสั่งให้พระราชมนู คุมกองทัพ มีจำนวนพลหนึ่งหมื่น ยกขึ้นไปตรวจตระเวนดูว่า ข้าศึกจะทำอย่างไร แล้วสมเด็จพระนเรศวร กับสมเด็จพระเอกาทศรถ ก็เสด็จยกทัพหลวงเป็นกระบวนทัพบก มีจำนวนพลสามหมื่นตามขึ้นไป กองทัพพระราชมนูยกขึ้นไปถึงบางแก้ว ปะทะกับทัพหน้าของพระเจ้าเชียงใหม่ที่ยกลงมา ก็รบพุ่งกัน ขณะนั้นสมเด็จพระนเรศวรเสด็จขึ้นไปถึงบ้านแห ได้ยินเสียงปืนใหญ่น้อย หนาขึ้นทุกที ก็ทรงทราบว่าพระราชมนูขึ้นไปพบกองทัพเชียงใหม่ ที่หมายจะลงมาตีกองทัพไทย จึงทรงพระดำริเป็นกลอุบาย ยกกระบวนรบให้หยุดกองทัพหลวง มิให้ตามขึ้นไปช่วยพระราชมนู แล้วแปรกระบวนทัพหลวง ไปซุ่มอยู่ที่ป่าจิก ป่ากระทุ่มข้างฝั่งตะวันตก แล้วดำรัสให้ข้าหลวงขึ้นไปสั่งพระราชมนู ให้ลาดถอยลงมา ฝ่ายพระราชมนูทำนองจะเห็นว่ากำลังรีพล ไล่เลี่ยกับกองทัพหน้าของพระเจ้าเชียงใหม่ที่รบพุ่งกันอยู่ พอจะต่อสู้รอกองทัพหลวงให้ขึ้นไปถึงได้ ก็ไม่ถอยลงมา สมเด็จพระนเรศวรดำรัสสั่งให้จมื่นทิพย์รักษาเป็นข้าหลวง ขึ้นไปเร่งให้ถอยอีก พระราชมนูก็สั่งให้มากราบทูลว่า รบพุ่งข้าศึกติดพันกันอยู่แล้ว ถ้าถอยเกรงจะเลยแตกพ่ายเอาไว้ไม่อยู่ สมเด็จพระนเรศวรได้ทรงฟัง ก็ทรงพระพิโรธ ดำรัสสั่งให้จมื่นทิพย์รักษา คุมทหารม้าเร็ว รีบกลับขึ้นไปสั่งพระราชมนูให้ถอย ถ้าไม่ถอยก็ให้ตัดเอาศีรษะพระราชมนูมาถวาย พระราชมนูแจ้งกระแสรับสั่ง ก็ตกใจ ให้โบกธงบอกสัญญา สั่งให้ถอยทัพ นายทัพนายกองทั้งปวงเห็นธงสัญญา ต่างก็พากันล่าถอย ขณะนั้นพอกองทัพหลวงพระเจ้าเชียงใหม่ ยกหนุนลงมาถึง พวกเชียงใหม่สำคัญว่ากองทัพไทยแตกก็ดีใจ พากันโห่ร้อง รุกไล่ลงมา เห็นไทยเอาแต่หนี ก็ยิ่งชิงกันไล่ ด้วยอยากได้ช้างม้าข้าเฉลยเป็นอาณาประโยชน์ ติดตามมาไม่ได้เป็นกระบวนศึก จนถึงที่สมเด็จพระนเรศวร ซุ่มกองทัพหลวงอยู่ ทอดพระเนตรเห็นข้าศึก เสียกลสมพระประสงค์ ก็ให้ยิงปืนโบกธงสัญญา ยกกองทัพหลวงเข้ายอกลางทัพข้าศึก ฝ่ายพระราชมนูเห็นกองทัพหลวงเข้าตีโอบดังนั้น ก็โบกธงสัญญาให้กองทัพกลับตีกระนาบเข้าไปอีกด้านหนึ่ง ได้รบพุ่งกันถึงตะลุมบอน กองทัพเชียงใหม่เสียที ก็แตกพ่ายทั้งทัพหน้าทัพหลวง สมเด็จพระนเรศวรเห็นได้ที ก็เร่งกองทัพให้ติดตามตีข้าศึกจนแตกฉานยับเยิน คุมกันไม่ติด ที่ถูกฆ่าฟันตายเสียก็มาก ตัวนายตายในที่รบ ครั้งนั้นท้ายพระยาเชียงใหม่ห้าคน คือพระยาลอหนึ่ง พระยากาวหนึ่ง พระยานครหนึ่ง พระยาเชียงรายหนึ่ง พระยางิบหนึ่ง พระยามอนที่มากำกับทัพ คือสมิงโยคราช กับสเรนันทสู เจ้าเมืองเตริน ก็ตายในที่รบด้วย และกองทัพไทยได้ช้างใหญ่ยี่สิบช้าง ม้าหนึ่งร้อยเศษ กับเครื่องสัตราวุธอีกเป็นอันมาก สมเด็จพระนเรศวรทรงพระดำริว่า ข้าศึกเสียทัพกำลังตื่นตกใจ เป็นโอกาสที่จะทำซ้ำเติม อย่าให้ตั้งตัวได้ จึงเสด็จยกกองทัพหลวง ติดตามข้าศึกขึ้นไปในวันนั้น จนเวลาพลบค่ำ เห็นว่ารีพลเหน็ดเหนื่อย จึงประทับแรมที่บ้านชวัย และสั่งนายทัพนายกองทั้งปวง ให้เตรียมยกไปแต่เพลาดึก ให้ถึงบ้านสระเกศ เข้าตีค่ายพระเจ้าเชียงใหม่แต่เช้าตรู่ให้พร้อมกัน ฝ่ายพระเจ้าเชียงใหม่ หนีกลับขึ้นไปถึงบ้านสระเกศ ทราบว่ากองทัพไทยยกติดตามขึ้นไป ก็เลยหนีต่อไป แต่ในเพลากลางคืน ครั้นกองทัพไทยขึ้นไปถึงบ้านสระเกศ เมื่อเดือนห้าแรมสี่ค่ำเพลาเช้า เห็นแต่พวกข้าศึกกำลังอลหม่าน ไม่มีผู้ใดต่อสู้ กองทัพไทยก็ได้ค่ายพระเจ้าเชียงใหม่โดยง่าย จับได้พระยาเชียงแสน นายทัพหน้าของพระยาเชียงใหม่ และรีพลนายไพร่เป็นเฉลย รวมหมื่นเศษ กับช้างหนึ่งร้อยยี่สิบช้าง ม้าหนึ่งร้อยเศษ เรือรบและเรือเสบียงรวมสี่ร้อยลำ ได้ทั้งเครื่องสัตราวุธยุทธภัณฑ์ เสบียงอาหารอีกเป็นอันมาก แม้จนเครื่องราชูปโภคของพระเจ้าเชียงใหม่ ก็ได้ไว้หลายอย่าง เมื่อได้ค่ายที่บ้านสระเกศแล้ว สมเด็จพระนเรศวร เสด็จติดตามข้าศึกขึ้นไปจนถึงเมืองนครสวรรค์ แต่เห็นว่าพระเจ้าเชียงใหม่ หนีไปสมทบกับกองทัพพระมหาอุปราชาแล้ว จะติดตามต่อไปไม่ได้อีก จึงให้ยกกองทัพกลับมา และครั้งนั้นสมเด็จพระธรรมราชาธิราชทรงพระวิตก เกรงว่าพระมหาอุปราชาจะยกกองทัพหนุนพระเจ้าเชียงใหม่ลงมาอีกทัพหนึ่ง จึงให้จัดกองทัพหลวง เสด็จโดยกระบวนเรือจากกรุงศรีอยุธยา เมื่อเดือนห้าแรมสี่ค่ำ ยกหนุนสมเด็จพระนเรศวรขึ้นไป ถึงปากน้ำบางพุทรา สมเด็จพระนเรศวรกับสมเด็จพระเอกาทศรถเสด็จกลับลงมาจึงกราบทูลการที่ได้รบพุ่งมีชัยชนะข้าศึกให้สมเด็จพระราชบิดาทรงทราบทุกประการ สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชก็มีรับสั่งให้เลิกกองทัพทั้งปวงกลับคืนมาอย่างพระนคร จบสงครามสมัยกรุงศรีอยุธยาครั้งที่เจ็ด